สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว จับมือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า SME Privilege Market ภายใต้โครงการการพัฒนาความร่วมมือภาครัฐ เพื่อสร้างสิทธิประโยชน์แก่ SME ปีงบประมาณ 2566 ใต้แนวคิด SME Privilege Club พิเศษเพื่อ SME เพื่อสร้างช่องทางและโอกาสทางการค้า พร้อมแนะนำและเผยแพร่สิทธิประโยชน์สำหรับ SME โดยในงานได้เชิญผู้ประกอบการทั่วประเทศนำสินค้ามาจำหน่ายมากถึง100 บูธ พร้อมสีสันความบันเทิง หวังเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นหนุนเศรษฐกิจไทย ณ บริเวณชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดี อาคาร B ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยงานจัดขึ้นถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนางลัคนา ตั้งจิตนพ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ผู้บริหารและคณะทำงาน ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปร่วมชมงานกันอย่างคึกคัก